เดี๋ยวกูไปหาไมค์ก่อน ไมค์อยู่ไหนแล้วอะ ไมค์อยู่ไหนแล้ว จะไปขอไมค์ผู้ใหญ่เฮือง ได้ไมค์มาแล้วเนี่ย ไมค์ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลขุนทะเล ยามกูแหลงทีวันเที่ยงนี้ นายกโสแหลงเที่ยงวัน กูแหลงเที่ยงคืน กันได้ โชคมันไม่ค่อยดีเท่าใดแล้วไหมนี่ ครับ ปนมาจ้าวะ ฮัลโหล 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 ได้ยินแล้ว โอเค <coughs> นมัสการพระคุณเจ้า ตลอดทั้งพี่น้องที่มาร่วมงานอุปสมบทในวันนี้ เอาลูกเอา แหมแกเป่าขึ้นลาว มงคลสมรส งานมงคลสมรส สวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ผู้ไม่มีเกียรติและผู้ที่มาลักเกือก มากันกองเฮ มากันกองลุย มาแล้วอย่ามาเปล่าๆ เอาถุงข้าวเปล่ามาด้วย กินข้าวกันให้อย่างๆ กินกันให้แรงอก กินให้เหมือนหุงข้าวเอง กินให้เหมือนทำเอง กินให้เหมือนหุงแกงเอง ต้มแกงเอง ถ้ามีพี่น้อง ถ้ามีญาติ ถ้ามีปู่ พามาด้วย กินกันให้อิ่ม กินกันให้แขวนหม้อ กินกันให้เจ้าภาพฉิบหายไปเลย โอ้โห อย่าทำโกรธรกปากเปรตขาด มาแล้วพี่น้องนะ จอดรถกันให้เป็นแถว จอดรถให้เรียบร้อย อ๋อ คันนั้นอย่าจอดข้างหลังเลย อ้าว มันของใคร เอารถถีบนายกตุ๊ดไปจอดให้ดีไป มาจอดปรือหน้าฮ้าน แล้วตรงนี้ก็ถ่ายพรีเวดดิ้ง บ้าจริงนายกนี่ เจ๋งดอแต่แหละ ขอเบิกตัว
เบิกตัวเจ้าบ่าวหน่อย
ขอเบิกตัวเจ้าบ่าว ไม่จัดแม่ม
เฮ้ย
จัดแม่ม
สวยอะนะ
ไอ้เจ๊ก็ยังไม่รู้ว่าแต่งว่างานหลวงสวนสัตว์เนี่ย แล้วผมเจ้าบ่าวเป็นเล่นเลยแหละ
อย่างนี้ก็ได้เลย ญาติเมากว่าป้าเล่านานได้แล้ว แล้วไม่ปักไก่ดับเต้าอย่างแล้ว เราได้ยาวเต้าไปได้แล้วเลย
ไอ้ต้องเมาหลายเก่งแล้วทีนี้
เจ้าสาวไปไหนแล้ว ไหนคนหน้าโรงอะไรกันแล้ว โอ้ จัดบ้า เคยอยู่นั่นนี่ แม่มัวลานกาได้เปรตเลย เคยอย่างนี้พี่ทอง นั่นพ่อเจ้าสาว โอ้ พ่อเจ้าสาว หวัดดีหลวง เอา สวัสดี นี่เจ้าบ่าวเหรอ ใครเจ้าบ่าว ใครเจ้าบ่าว แล้วไงดีนะ โอ้ แม่ กูแลไม่ค่อยบายดีเท่าไรคันกูแล 10 โลตั้งเก่งกันกูแลบ่าวนี่
มันเจ้าบ่าวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าบ่าวได้อยู่ ว่าคือเรา จัดเบาแต่เด็กออกเสียงซุ่มมันส่งไปตา
มานั่งตา แม่งไปเที่ยวอายอายอายอยู่
เห็นแม่เมาอากาศ ไอ้นั่งไม่รอดเลยกูนอนว่า
อันเธอ
ต้องนอน เมาอะนี่ เมา เออ เมาอากาศ ยัดแม่เมา เมายี่ห้อเหล้าเปื้อนนี่มันเมาได้แรง
ไอ้น้อยอย่าน้ำตกใจจุดแล้ว มาจะตาน้อย ไอ้เห็ดแม่มกูตกใจนึกว่าขี้ใส่วิก บ้าไอ้แม่ม มึงไปนอนเปรตอยู่แล้ว
ไหนเจ้าบ่าวอะ
เฮ้ย
เจ้าบ่าวอยู่ไหน
เจ้าบ่าว ไหนเจ้าบ่าวอะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ๋อ แม่มร้อยเจ้าบ่าว เห็ดแม่มป้าตาแดงแปรบมานะ
ตาแดงแปรบ
เออ เต็มคาราเบลมากูวะ ใช่ เปรมมาเลยวันนั้นตาแดง <laughs> เต็มคาราเบลมาเลย หวานเจี๊ยบ <laughs>
รวยเปรตเลย สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีลูก ว่าที่ลูกเขยพ่อ เอาไอ้น้อยมึงไปนั่งให้ดีไป
เฮ้ย โอ้ย เจ้าบ่าวเห็นแม่มอยู่
ว่าไงชองดอง ตามที่เราตกลง ทองหนึ่งหาบได้มาหรือเปล่า <laughs> ได้มาแน่นอนเลยครับคุณพ่อ
ไม่รวยเลยเย็ดแม่ม สักเดียวเป็นเหล้าขาวมั่ง สักเดียวเป็นเหล้ารีมั่ง มัวแม้แต่เปรตนี่
ได้มาเรียบร้อยครับคุณพ่อ นี่ นี่ นี่แหละ ตอนนี้ทอง นี่ทองชัดเจนเลย ไหนอะ โอ้ นี่ทองเหรอ เปิดแลตาพ่อ ไหนอะ โอ้โห ทองทั้งนั้นเลย โอ้ ทองหนึ่งหาบ โอ้ กูจะรวยที่สุดแล้ว กูจะรวยที่สุดในอำเภอลานสกา กูจะรวยที่สุดในประเทศไทย
เย็ดแม่มรวยจริงไอ้บ้าทองนี่
เย็ดแม่มึงนะ ใช่ เย็ดแม่มึงว่ากูไอ้บ้าทองวะ แม่มึงกูนอนเฉยๆนี่ ว่ากูเย็ดสัตว์นั้น แล้วมึงพาหิ้วปีกกูพาไปแทงที
แหมมึงลุกขึ้นก็ไม่รอด พาแทงเพื่อน
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะพาดวงพรมานะลูกนะ ทองทั้งนั้นเลยวะ
น้ำตาลอยอยู่นะเพื่อนทองด้วย
มาดวงพรมา
โธ่ คุณพ่อ ไม่ได้บังคับลูกเลย
มาตะน้อง มา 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 รักยุ้ยรักเกลียวน้องเออ เนี่ยไปพบเจ้าบ่าวเนี่ย อ๋อ <laughs> โอ้ย งามยัง งามบ่อยลอย บ่อยลอยไปเลย
มันเกี้ยวก็แล้วเล่าดิ แหมมันกันแหละมึงอะ
แม่เอ้ย แม่จัดน่ารักน้องเออ เป็นยุงเป็นใย มันเกี้ยวก็แล้วเล่า อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นตามที่ตกลง ทองหนึ่งหาบ สรุปว่าแกทำได้ไอ้ชองดอง
ชัด ติดป้ายใหญ่โต บัตรสี่คน ใส่ชองดองนั้นนะเย็ดแม่ม เออ บ้าจริงกูแล เจียวจริงเหรอแกก็
หัน มึงว่ามันเมาๆ มันคือไม้ชองดองนี่
กูว่ามันไม่ค่อยเต็มบาตร อยู่บ้าๆ กูว่า เรียกว่านายกตุ๊ดแล้วกูว่า ขาดหุ่นเม็ด ว่าถ้าเป็นนุ่นกันที่โบลถังเก้ง เบาไป
น้องดวงพร ที่รักของพี่ บัดนี้ถึงเวลาแล้วนะน้องนะ ให้พี่ได้ชมความงามน้องสักนิดน้องนะ แม่เอ้ย แม่น่ารัก
อย่ามาใกล้ฉัน ทุเรศ
น้อย ลูกไม่เป็นไรหรอก
พ่อ ไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายอย่างนี้ ขอร้องเถอะพ่อ
เถิดนา เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองลูก ไปเถอะลูกไป แม่ คนเราครั้งแรกๆ มันอาจจะไม่รัก แต่อยู่นานๆ ไปมันอาจจะรักกันก็ได้นะ เชื่อพ่อเถอะลูก
โธ่พ่อ
มาน้องดวงพรมา ที่รักของพี่ แม่เอ้ยแม่ พี่หอมแก้มที
เย็ดแม่มองทีจะกากเลดกูวะ บ้าจริงกูแล ทุเรศที่สุดเลย
มาน้อง มา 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 มา
อย่ามากอดฉันนะ ช่วยฉันด้วย
ฮะ เขาต้องการความช่วยเหลือพี่ นี่น้อง เรารู้แหละ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ เขามีการตกลงปลงใจกันแล้ว เขามีกฎเกณฑ์ เขามีการจัดงานวิวาห์แล้ว เราแค่มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว เดี๋ยวเราก็กลับแล้ว โธ่พี่ แต่ว่าผมสงสารดวงพร เธอคงไม่ต้องการผู้ชายคนนี้ เถิดนะ อะไรเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ ใจเย็นๆ เถอะ นี่เธอ ชื่ออะไรนะ ผมชื่อรามนรินทร์ครับ และนี่น้องชายผม ผมชื่อรามณรงค์ครับ โอ้ รามนรินทร์ รามณรงค์ ในฐานะที่เธอเป็นเพื่อนบ่าวนะ ในช่วงเวลาก็จะค่ำแล้ว หน้าตาของเธอก็ดูดีนะ ดูแล้วเป็นคนที่มีบรรทัดฐาน พูดจาไพเราะ มานอนที่นี่สักคืนจะเป็นไร นอนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก่อนนะ นอนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวสักคืนจะเป็นไร แต่ว่าอย่าปฏิเสธฉันเลย ในงานตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดสังสรรค์เยอะแยะนะ อาหาร เหล้ายาปลาปิ้ง สุรานารี เพียบพร้อม เธอต้องการอะไรล่ะลูกฮะ แหม อยู่กินข้าว อยู่กินเหล้างานก่อนจะเป็นไง เอาไงพวกเรา จะอยู่งานก่อนไหม
อยู่จ้ะ แหละต้องได้ผมนอนคุกกี้อยู่แล้วนี่ รุ่งเช้าค่อยไป
นอนนี่ก่อนนะน้อง ลุกขึ้นไม่รอดเนี่ย ไม่รอด นอนนี่
แม่เมาบ้าใจวายไปเลยไอ้ทองเปรตนั้น
ถ้างั้นก็เป็นอันว่าตกลงนะครับ ผมจะนอนที่นี่ก่อน ดีแล้ว <laughs> พูดจารู้เรื่อง มาลูกมา มา มา กับข้าวกับปลาเยอะแยะ มา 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 แต่ผมเป็นห่วงดวงพรนะพี่ กลัวว่าเธอจะได้รับอันตราย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยดูกันไปเรื่อยๆ เราไปกินข้าวก่อน ไป ไป ไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว
เก่ง กูก็หน่วยขาดเดียวนี่เสร็จแล้ว ไปช่วยเปรตนี่
<coughs> ไอ้หนุ่ยตกใจเอ้ยไปแล้ว <coughs> เฮ้ย ไอ้ผมในงานแกงบุงจงกันเลยนี่ ตายโหงกันนะ มูกเหลี่ยมปากน้ำเลย หรอยบ่าวได้หยัดเนี่ย ชื่อไรบ่าว ชื่อไรบ่าว
ชื่อเนย
อ๋อ ชื่อเนยนะ เย็ดแม่มชื่อตั้งขาลุยไม่ชื่อ ไอ้เปรตนี่ชื่อเนย ไม่เคยตายหรอกเหรอ
โอ้ ไอ้ทองพอเมาไรไม้เอาแต่ว่าเนี่ย มึงนั่งให้แหน่งแต่เขามา เรามาหานไงทอง เขาชาวบ้าน
ไว้เดียว เย็ดแม่ม นั่งไม่ว่ายกมือไหว้กับกู ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเนย
ชื่อเนย
ครับ
แล้วทำไมไม่ยกมือไหว้อะ กูนั่งอยู่นี่
เพราะผมคือเคยยกมือไหว้นะ แต่ว่าคนที่ผมยกมือไหว้ไม่ทันได้ไหว้
ใครอ่ะ
ผมแทงตายเสียก่อน
ก็เลยเอาเลย
โอ้ย ไม่เท่าด้วยกันกูแหละทองบาท
เย็ดแม่มแทงกูรู้แหละ บ้าๆ ครับ เอ้ย แม่เมางานนี้กูไปหาหนังเมียว่าเพื่ออย่างเหล้าสักกลุ่มสองกลุ่ม ตั้งไว้หน้างานสี่ขวด ไม่รู้ใครเอาจะมั่ง
เดี๋ยวก่อนสิเจ้าบ่าว
ตายาน้อง
นี่ไปอาบน้ำก่อนจะเป็นไร ตัวเหม็นสาบจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ย พี่ไปอาบน้ำมาน้อง
ใช่ ไปอาบน้ำก่อนเถอะ ตัวเหม็นสาบน่ะ
ได้ ได้น้อง ได้ เดี๋ยวเปียถูที ถูที เดี๋ยวพี่มานะน้องนะ
เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกไปกินยาก่อน รู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้
ได้น้อง ได้ เดี๋ยวน้องเข้ามานะ
จ้า
วาย เอ้ย อย่าทำจัดไป หุ้ย แบนอยู่น่ารัก จัดแก้มแดงเหมือนปลาจ้องมองเลย
อยู่จ้องมองไปแล้วแก้มแดง
เออ จัดอยู่สวยจริงน้องสาวนะ อันนี้ถ้าพี่ชมความงามน้องสักทีดีเพื่อ
ชมความงามน้องเหรอ
เออ นั่นแหละ
ก็ว่ามาสิ
เมาร้องเพลงว่า มาเจออยู่พินละพี่ได้กลิ่นอยู่อีก เธอสวยอย่างนี้ สวยเลิศวิไล ดูแก้มซ้ายของนางมีไฟ
ตัน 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 เช่าโรงแรมมาแล้วรู้ที่นอนกับใคร
มาดูแก้มซ้ายของนางมีไฟ อายุของเธอ 17 แหวนเพชรก็ยังไม่มีใส่ เอาไหมจ๊ะคนดี พรุ่งนี้ไปในเมืองคอน พี่จะพางามงอนไปซื้อตามชอบใจ ซื้อเพชรสักเม็ดสองเม็ด ราคากี่หมื่นกี่แสน พี่ทองขอเป็นแฟน แล้วพี่จะซื้อให้ ถึงพี่เป็นคนยากจน เป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่เคยคิดเกี่ยวของใคร ดูทรงผมแล้วเธอนิยม รุ่นนี้แล้วก็เป็นแฟชั่น สวยดี ทำมาจากร้านไหน เอ้ย ทำมาจากร้านไหน ดูคิ้วเจ้าต่อ เอ้ย คอเจ้ากลม ว่าคิ้วเจ้าต่อ เอ้ย คอเจ้ากลม พี่ยืนชื่นชม เธองามบาดใจ เอาผัวคนใหม่ไหมล่ะน้อง
ไม่เอาสักคนหนึ่ง
เอาผัวสักคนไหมน้อง น้าทองละบอกให้พี่เข้าใจนะจ๊ะ น้าทองบอกพี่เข้าใจ อย่ายืนหันหลังอย่างนี้ พี่มองน้องไม่สบายใจ หันหน้ามาแล้วนะเย็น หันหน้ามาแล้วนะเย็น ไปนอนโฮเทล ไปนอนเล่นอะไรกับพี่ไหม ไปโฮเทล ไปนอนเล่นอะไรกับพี่ไหม
มาไปเที่ยวบูรพา ลาลาลา ไปเที่ยวเล่นบาบา เที่ยวโลกเอ็ดยังไง บ้าแล้ว อีจีบหญิงใหญ่แม่มโยมปรีด
โอ้ย เลยอ่ะมึง บ้าจริงกูเลยอีจีบ แม่ดังเมาเหล้าอ่ะกู
น้อง ไปเลยเลย ตามมาทำไม พันพรือหรอก อย่าใช้เจ้าบ่าวไปไหนแล้วอะ
เจ้าบ่าวไม่รู้อะไร บ้าบอ อยู่กับทุเรศชื่อกับบ้า คนอะไรชื่อชองดอง
แล้วพันพรือนี่ออกมาข้างนอก
ก็ฉันไม่อยากได้ผู้ชายคนนี้อะ อยู่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ไม่เอาหรอก จะเอาทำผัว เอานายกตุ๊ดดีกว่า
เอานายกตุ๊ดควันไม่ใช่แปรง ชัด สัปดาห์หนึ่งแปรงได้สักที ได้ถูกับแปรง อยู่ถูกับเปลือกหมากนี่ นายกตุ๊ดก็เอาเอ้ย ที่แต่น้ำหอมนี่
เถิด
เดี๋ยวพันพรือนี่ออกมาข้างนอก
ก็ไม่อยากเข้าไปอะ เข้าไปแล้วเสียอารมณ์ เสียความรู้สึก